เช้านี้จะไปตลาดแต่เช้าเลย เตรียมตัวไปตลาดเลยนะคะ ขณะนี้คือเวลาตี 5ค่ะ ตี 5กำลังจะไปตลาดเช้าค่ะ ไปเอาของมาทำ เอาหนังมาทำนะคะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศตอนเช้า แต่ช่วงตี 5 ไปใส่บาตร อันนี้คือดอกพุดตอนกลางคืน ฟังเสียงกบเขียดร้องนะคะ บ้านอยู่กลางทุ่ง ที่ปลูกต้นไม้นี่นะคะ ที่ที่ปลูกต้นไม้เนี่ย อยู่ในตรงนี้นะ คือเป็นที่บ้านของยายดอนแฟมิลี่เองนะคะ เนี่ย เป็นที่ของยายดอนเอง เพราะว่าที่หลวงนะมีแค่ไอ้ขอบปูนนี่ค่ะ มีแค่ขอบปูนเนี่ย แนวเสาไฟเนี่ย เนี่ยคือที่หลวง มีแค่นี้ที่หลวงนะ นี่คือแนวเสาไฟเนี่ย เสาไฟ นี่มันเป็นที่ของยายแล้ว ใครที่ยังไม่เข้าใจก็ให้เข้าใจไว้ด้วยนะคะ ที่ตรงนี้ที่ยายปลูกต้นไม้เนี่ย มันเป็นที่ของยายแล้ว ที่หลวงก็คือเขตขอบปูน เพราะว่าเทศบาลเขาทำถึงนี่ เขตโฉนดที่ปักเสาแดนคือตรงเขตขอบปูนพอดี มันก็เลยเป็นอันว่ายายไม่ได้ปลูกในที่หลวง แล้วปลูกแล้วออกมาในที่ถนนนะคะ ไม่ใช่ที่ถนนนะคะ นี่คือที่ดินของยายเองตรงนี้นะ แต่ยายทำบ้านน่ะ ยายทำรั้วน่ะ ไม่ใช่ทำรั้ว ยายเอาติดขอบบ้านตัวเอง นี่ชายคาอยู่ตรงนี้ ชายคามันจะอยู่ตรงนี้ ยายก็เลยขยับขอบบ้านเข้าไปอย่างนี้ มันก็เลยดูคล้ายเป็นของหลวง แต่ไม่ใช่ของหลวงนะคะ มันเป็นที่ของยายเองนะคะ คนที่ว่าให้ยายว่ายายปลูกที่หลวงน่ะ ไม่ใช่นะคะ มันคือที่ของยายเอง หน้าบ้านยายเอง แล้วก็ที่หลวงนะมีแค่ขอบปูนค่ะ ยายปลูกบ้านออกมา ยื่นออกมา ยายก็เลยไม่ได้ยื่นรั้วออกมา ยายเลยเอาไปเกาะขอบบ้านตัวเองเลย คนก็เลยเข้าใจว่ายายยื่นออกมาที่หลวง ไม่ใช่นะคะ ยายลงคลิปให้ดู แต่ยายไม่ได้แจ้งรายละเอียดว่ายังไงเป็นยังไง ก็เลยมีคนคอมเมนต์เข้ามาพูดให้ยายว่ายายที่ปลูกที่หลวง ถ้านั้นก็อยากให้ FC เข้าใจนะคะ ยายไม่ได้ปลูกที่หลวงนะคะ ยายปลูกในที่ของตัวเอง ที่หลวงมีแค่ขอบปูนค่ะ ขอบปูนนี่คือที่หลวง ที่ตรงที่ปลูกต้นไม้นี่มันเป็นที่ของยาย ประมาณ 2 เมตร ประมาณเมตรกว่าๆ 2 เมตรนี่แหละ จากขอบปูนมาหาไอ้ตัวหน้าบ้านยายนี่ 2 เมตรนี่แหละ ยายไม่ได้ทำรั้วออกมา ยายล้อมแค่ตัวบ้านของตัวเอง เนี่ย ล้อมแค่ตัวบ้านของตัวเอง แนวเสาไฟก็คืออยู่ตรงนี้ อยู่ที่หลวง นี่มันคือที่ของยายเนี่ย ที่โล่งๆ นี่มันเป็นที่ของยายเนี่ย ยายลาดปูนออกมา มันก็เลยมีแค่นี้ ยายขึ้นรถไปตลาด ไปตลาดตอนเช้าค่ะ อยากให้ FC เข้าใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ยายก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก แต่ถ้าไม่รู้ก็ยายก็เลยพูดให้ฟังนะคะ เตรียมตัวไปตลาดก่อนนะคะ
ครับ
ดอกไม้ ถุงดอกไม้แม่ เครื่องพอบอก
เดี๋ยวโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์ไปหยัง
ปล่อยไวไฟ
คือปล่อยไวไฟ
เอ้า
ฮะ
ปล่อยอยู่
ปล่อย อ๋อ ปล่อยใส่วิทยุ
ปล่อยผลงานครับผม